สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฟางจะพาทุกคนมาทำนามะช็อกโกแลตสูตรง่ายๆค่ะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ส่วนผสมมีเพียง สาม อย่างเท่านั้นเองค่ะ ก็จะมีดาร์กช็อกโกแลต วิปปิ้งครีม แล้วก็เนยจืดนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะนำดาร์กช็อกโกแลตนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปตั้งแก๊สใช้ไฟปานกลาง ละลายวิปปิ้งครีมและเนยจืดก่อนนะคะ หลังจากที่คนจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ รอให้วิปปิ้งครีมของเราอุ่นนิดหน่อย จากนั้นเราก็นำไปเทใส่ช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้นะคะ คนจนกว่าช็อกโกแลตของเราจะเป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นนะคะ ฟางจะนำไปใส่พิมพ์ที่มีกระดาษไขรองไว้ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เซตตัวแล้วนะคะ ฟางจะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆ เท่าๆกันนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ฟางจะนำมีดไปลนไฟให้พออุ่นก่อน จะได้ตัดช็อกโกแลตของเราง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ฟางจะนำผงโกโก้มาโรยตกแต่งไว้แบบนี้นะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่ง่ายมากเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีเพียง สาม อย่างเท่านั้น คลิปหน้าอยากให้น้องฟางทำเมนูอะไร สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องฟางได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องฟางด้วยนะคะ